สี่เก้าเก้า ได้หมดนี่ เป็ดปักกิ่งหนังกรอบๆ ห่อแป้งบางราดซอส เสิร์ฟทั้งตัวพร้อมเมนูปรุงฟรีหนึ่งรายการ วันนี้อยู่ที่อันอันเหลาร้านเก่าในตำนานกว่า สี่สิบห้า ปี ต้นตำรับอาหารจีนเบตง เสิร์ฟเมนูอร่อยกว่า สามร้อย รายการ ขอแนะนำเมนูอร่อยห้ามพลาดครับ เป็ดปักกิ่ง เป็ดย่างมาหอมๆ ตัดหนังเลาะมันให้เรียบร้อย กินกับแป้งนุ่มแหนมผักราดซอสฉ่ำๆ กินแล้ว happy ครับ สี่เก้าเก้า คือยกเป็ดทั้งตัว เขาจะเอาเนื้อเป็ดที่เหลือไปปรุงให้เราอีกหนึ่งเมนู เราเลือกผัดพริกเกลือกินกับข้าวร้อนๆ คืออร่อยเลย หมี่ซั่วผัดหมูแดงพริกแห้ง เส้นยาวสะใจ เครื่องแน่นผัดไฟแรงหอมกระทะสุดๆ อ้อส่วนกระทะร้อนเครื่องแน่นจุกๆ กินตอนร้อนๆ อร่อยเลย ไก่เบตงเนื้อแน่นหนังกรึบ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเด็ดอร่อย ใบเหลียงผัดไข่ผัดมาดีครับ อันนี้กินกับข้าวอร่อยเลยครับ หัวปลาเผือกหม้อไฟ ซุปหอมกลมกล่อม เคี่ยวมาหวานหอมสดคล่องคอ อันอันเหลานะครับ เปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มที่โครงการ A Square สุขุมวิท ยี่สิบหก ครับ